สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักเครื่องเสียงและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เช็คเจ้า เอ เจ เครื่องเล่น ดี วี ดี ตัวนี้นะครับ ก็อาการของเขาก็คือว่า เสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับ ไม่ตอบสนอง เสียบไฟเข้าไป ตัวเครื่องติดมันนะครับ อยู่ที่ในโหมด เอฟ เอ็ม นะครับ แต่ว่า อาการไม่ตอบสนองสิ่งใดเลยกด ไม่เดินเลยนะครับ พอดีไม่มีรีโมทมา เดี๋ยวลองมาลองเช็คดูกันนะครับว่า มันเกิดจากอะไร นี่ผมก็ แกะฝา ออกมาแล้วนะครับ อาการนี้ผมสงสัยว่าน่าจะเป็นที่เจ้า แต่สวิตช์หรือปุ่มกด นี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่ อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะ แกะ แผงตัวนี้ ออกมาดูนะครับ ว่ามันใช้สวิตช์รุ่นไหนเดี๋ยวลองเปลี่ยนกันดูว่ามันจะหายไหมนะครับ ตรงนี้ให้เราแกะน็อต ตรงนี้ ข้างนี้ข้างละตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่าง มันจะมีน็อตอีกหนึ่งคู่นะครับผม ออกมา เอาน็อตหายเอามา ขอน็อตหน่อยน็อตหาย มีเวลาทำคลิปมั่งแล้วเลยป่านนี้นั้น ก็เก็บ ออกมานะครับ ก็ล็อกด้านนี้อีกหนึ่งตัว <coughs> ติดอะไรเอ่ย อ๋อมันจะมีสายไฟ อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ตอนแกะต้องระวัง เดี๋ยวขอตัวแกะสักครู่นะครับ ให้เราแกะนี่นะครับ ด้านล่างเครื่อง มันจะเป็น ตรงที่เสียบ ยู เอส บี นี่ออกก่อนนะครับ แกะน็อตแล้วก็มันจะ ออกมาแบบนี้ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมา แกะตรงนี้กันนะครับผม พอดีขาตั้งกล้องไม่มีครับวันนี้ เราก็มาแกะ แกะ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด ตัวนะครับตัวนี้ แกะออกครับ ลองมาดู ข้างใน ก็พอเราแกะน็อตออกหมดแล้วนะครับเราก็ต้องมาดึง เจ้า วอลลุ่ม ด้านหน้านี้ออกมันจะมี น็อต ตัวนี้ด้วย เราต้องแกะออกด้วยนะครับ พอแกะออกแล้วมันก็จะหลุดออกมาเลย นี่นะครับข้างใน หน้าตาเขาก็จะ ประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะเจอเจ้าปุ่ม แท็บสวิตช์ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมดห้าตัว เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกัน ดูว่ามันจะใช้ได้ไหม แล้วก็เจ้าตัวสวิตช์นี้ มันจะเป็น แบบ สี่ขานะครับตัวนี้ นี่แล้วก็อะไร เราก็ได้ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามา ถอดออกเปลี่ยน ก็มาเทสกัน นะครับเราจะลองใช้ เจ้า มิเตอร์ วัดดูนะครับว่า แล้วเรากดมันขึ้นไหมนะครับ กดเจ้าตัวนี้ตัวแรกก็จำขาลงไปแล้วก็ มันขึ้นนะครับแต่ว่ามันขึ้นน้อยมากค่าของมัน นี่ เดี๋ยวเราลอง มาถอด กันเลย นะครับเจ้า เทสวิต แล้วเราจะมาใส่ตัวใหม่เข้าไป ทั้งหมดห้าตัว อันนี้ก็จะเป็นประมาณสวิตช์สี่ขา ห้าคูณห้านะครับ ห้ามิล ตอนใส่ เราต้อง กดไปให้แน่นนะครับ อย่าให้ตอนเราเราเชื่อมหรือบัดกรีขา ก็ต้องระวังอย่าให้ขามันนูนหรือว่ามันทูนขึ้นมา มันอาจจะไป ค้ำยันกับปุ่มด้านหน้าได้นะครับ เราต้องเอานิ้วกดลงไปให้จม โอ้ย มันก็ตกจริงๆ นี่ แล้วก็เราก็มอง กดลงไปให้มันแน่น นี่นะครับ อย่าให้มันมีช่องว่าง นี่เราก็มาบัดกรีขากัน ครับผมตอนนี้เราก็เปลี่ยน ครบ หมดห้าปุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเทสเครื่องกันนะเดี๋ยวจะเสียบ จ่ายไฟสาย เอ ซี เข้าไปดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรมันจะระเบิดตู้มหรือเปล่านะครับ อ๋อ อันนี้ไฟเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับผม ขึ้นคำว่าโหลด no disk นะครับผม นี่กด Open แผ่นออกนะครับ ขึ้น no disk อันนี้เราลองกดปุ่ม power ดู ปาเข้าไปปึ๊บ off ขึ้นไฟ standby นะครับ เป็นอันว่าเปลี่ยนปุ่มแล้วใช้ได้นะครับเครื่องนี้สำหรับ ของท่านใดที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนถ้าอาการที่ว่ากด ปุ่มแล้วไม่ตอบสนองนะครับท่านลองเปลี่ยนเจ้าสวิตช์ตัวนี้ดูนะครับผม นี่เปิดหนึ่งครั้ง Hello มาแล้วนะครับ ลองกดตัวอื่น Search ยู เอส บี นะครับตัวนี้ Tuner วิทยุนะครับ ก็ ดี วี ดี ยู เอส บี นะครับตัวนี้รับได้ เอฟ เอ็ม ดี วี ดี แล้วก็ ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันจะมี อ่าช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองประกอบแล้วก็ลองมาเทสกันไป ปิดเครื่องก่อน ขั้นตอนแรกก็ เราต้องมาใส่เจ้าฝามันก่อน อยู่ยังไงวะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปแล้วโอ้ย ปุ่มกดหาย อ๋อมันอยู่นี่นี่เอง ตกตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ครับทำไมถอดออกก่อน ปุ่มกดนี้ก็จะอยู่ที่ตรง ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม power ส่วนเจ้าสี่ปุ่มนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ต้องระวังสายด้วยนะครับเผื่อสายมันหลุดมันอะไรเราต้องดูให้ดี ติดอะไรเอ่ย เข้าไปแล้วก็ เราก็มาใส่ตัวนี้กัน ใส่น็อตวอลลุ่มนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆลองกดดูนะครับ ว่ามีปุ่มไหนที่ว่า มันค้างอยู่บ้างถ้าเกิดว่า มันกดได้ปกติแล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปให้หมด มีกี่ตัวเอ่ย ตัวนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย มาให้เพื่อนๆขันน็อตเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ประกอบกับ เครื่องพวกนี้ส่วนมากใช้ไปนานๆเจ้าสวิตช์พวกนี้มันก็จะมีอาการแบบนี้ส่วนใหญ่เลยนะ มันไม่ค่อยทน แต่บางยี่ห้อบางรุ่นเขาก็ใส่สวิตช์ที่ว่ามีคุณภาพ หรือเกรดของสวิตช์ดีๆหน่อยก็อาจจะทำให้ ระยะเวลาการใช้งานได้ยาวกว่านี้นะครับแต่สำหรับเครื่องพวกนี้ โดยส่วนมากแล้วประมาณสัก สี่ห้าปีหรือว่าเราไม่ได้กดมันนานๆเนี่ยส่วนมากคนจะใช้รีโมทมันก็จะทำให้ เจ้า ปุ่มกดตัวนี้มันใช้ไม่ได้ไปเลย นี่ เข้าหมดแล้วก็ เสร็จคราวนี้ขันเสร็จเราก็มาใส่ เจ้าชุด นี้นะครับชุด ยู เอส บี ด้านล่างนี้ก่อน ให้เราใส่มันเข้าไป ตามช่องของมัน แล้วก็ขันน็อตชุดนี้ครับเข้าไป นะครับมันจะอยู่ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันอาจจะแคบๆหน่อยพื้นที่ในการทำงาน ก็ตัวนี้หนึ่งตัว โอ้ยใส่ไม่ได้ แค่ความสามารถเอานะครับตรงนี้ ในพื้นที่คับแคบ โอ้ยมันจะตกอีกทำยังไงกับมันดี ได้แล้วนะครับ ขันเข้าไป ก็เรามามองแล้วหน้านี้ว่า มันโอเคหรือเปล่า นี่นะครับดูมันจะ ไม่ค่อยเข้าที่สักเท่าไหร่มันต้องคลายมันก่อน ใส่เข้าไปไหม โอเคนะครับ แล้วตอนนี้ พอร์ต ยู เอส บี เราก็เข้าที่แล้วนะครับ หลังจากนั้น ขอขันนิดนึง หลังจากนั้นเราก็ ใส่ กลับเข้าที่ เห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ ลงล็อกแล้วตอนนี้ หาน็อตก่อน น็อตด้านล่างตัวนี้ น็อตยึดฐานเครื่องนะครับ เข้ากับ ฝาหน้า โอ้ย สุนัขนี่ก็เห่าได้จริงๆเลย มันจะเห่ากันนักกันหนาทำไมล่ะเนี่ย น็อตฝั่งนี้ จับเข้าไป จับยัดเข้าไป นี่ เราก็ใส่ปุ่ม เราก็ใส่ยาง โฟมด้านล่างทางของมันกลับเข้าไป นี่ เอาขันวอลลุ่มหน่อย ยัดวอลลุ่มเข้าไป ปิดฝา เข้าไปนะครับ นี่ อู้ใหม่ขึ้นมาเลย ก็มีน็อตตรงนี้ ขออนุญาตใช้ สว่านนะครับเพื่อความรวดเร็ว โอ้ยมันผิดด้าน ก็รุ่นนี้ก็เอาไว้ฟังวิทยุว่าเสียบต่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ ขยาย ก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับฟังในห้องเล็กๆไว้ฟังไว้ฟังวิทยุโบราณฟัง เพลงเก่าๆ ถ้ามีลำโพงสักคู่ ตอนนี้ได้มาลูกค้าเอามาซ่อมก็เอามาแต่ตัวนะครับ ลำโพงไม่ได้มา โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับเสร็จแล้ว เจ้า AJ MD สองศูนย์ศูนย์สอง มาเสียบไฟกัน ดูสิ ตามเข้าไป เอ้ขึ้นแล้วนะครับ Hello Hello ยู เอส บี นะตอนนี้อยู่โหมด ยู เอส บี Tuner ลองต่อวิทยุดูก่อน กรุณารอสักครู่ขณะนี้กำลังต่อสาย ดังไหมเอ่ย ให้กับลำโพงโซนี่ตัวนี้นะครับ เสียงมาแล้วนะครับ ดี วี ดี No disc ไม่มีแผ่นนะครับ ยู เอส บี โอเคครับผม เป็นอันว่าใช้ได้ นี่คืออะไร off โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิปลงน้อยหน่อยเพราะว่าภารกิจ เยอะนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ คอยติดตามคลิปต่อไปว่าผมจะ เอาอะไรมานำเสนอกัน ส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ